สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สำหรับแฟนคลับชาวราศีกรกฎของช่องสุริยะโหราครับ อาจารย์ต้องขออภัยเพราะช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยได้ออกคลิปให้ฟังกัน สาเหตุมาจากลูกค้าเข้ามาดูดวงส่วนตัวค่อนข้างมาก จึงทำให้ไม่มีเวลาทำคลิปให้นะครับ แต่ในเดือนนี้ อาจารย์อยากจะอัดคลิปให้กับคนราศีกรกฎเป็นพิเศษ เพราะในเดือนนี้ดวงชะตาของท่านเริ่มดีขึ้นด้วยครับ และมีแฟนคลับเรียกร้องเข้ามาหาอาจารย์ค่อนข้างมาก ดาวจรในเดือนนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมครับ ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพกัมมะ ได้ตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู ในวันที่ 15 ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ ถ้าเทียบกับดวงของท่าน นี่คือภพลาภะครับ มีตำแหน่งเป็นคู่สมพล ในวันที่ 17 ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีมีน นี่คือภพสุภะ มีตำแหน่งเป็นคู่สมพลครับสำหรับชาวราศีกรกฎ และสุดท้าย ในวันที่ 25 ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษ มีตำแหน่งเป็นปะ ตกอยู่ในภพกัมมะของคนราศีกรกฎครับ ส่วนดาวสำคัญสำคัญยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ดาวพระเสาร์ยังเล็งลัคนาคนราศีกรกฎมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวพฤหัสบดีตกอยู่ในภพสุภะมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ ดาวพระราหูมีตำแหน่งเป็นคู่สมพลได้ตำแหน่งคู่ธาตุตกอยู่ในภพกัมมะของคนราศีกรกฎ ทั้งหมดนี้อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับคนราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ที่ผ่านมา 2-3 เดือนอาจารย์มองว่าดวงชะตาของคนราศีกรกฎค่อนข้างหนักครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักรวมไปถึงสุขภาพ แต่ในเดือนพฤษภาคมนี้ คนราศีกรกฎ อาจารย์มองว่าชะตาชีวิตของท่านจะดีขึ้นครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การเงินของคนราศีกรกฎจะดีขึ้น ผิดหูผิดตาจากเดือนที่ผ่านมาแน่นอนครับ เดือนนี้เงินของท่านจะคล่องมือขึ้น ยอดขายจะเป็นที่น่าพอใจ ได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการเงินครับ มีรายได้เข้าหาตัวท่าน มีเงินมาจากการเสี่ยงโชค มีเงินเข้าหาตัวท่านตลอดทั้งเดือนครับ เรียกได้ว่าคนราศีกรกฎจะยิ้มออกได้สักที การงานในเดือนนี้ก็ยังมองอยู่ในทิศทางที่มั่นคงครับและยังดีต่อคนราศีกรกฎอยู่ แต่ด้วยดาวชนกัน ในช่วงต้นเดือนจนถึงปลายเดือนนั่นก็คือดาวพระราหูจะชนกับดาวพุธนะครับตกอยู่ในภพการงานของคนราศีกรกฎ จะส่งผลต่อตัวท่านแน่นอนครับ งานในเดือนนี้ปัญหาจะมีเข้ามาเยอะ อุปสรรคจะต้องมีให้ท่านแก้ไขท่านจะต้องแสดงฝีมือและอาจจะต้องเหนื่อยกายและเหนื่อยใจ แต่เมื่อท่านแก้ไขแล้วผลลัพธ์ ก็ยังทำให้คนราศีกรกฎได้ชื่นใจอยู่ครับ ยอดขายในเดือนนี้เรียกว่าค่อนข้างดีดังนั้นเดือนนี้งานจะค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ความรักในเดือนนี้อาจารย์มองว่าพัฒนาขึ้นครับ ความรักของท่านสถานการณ์จะดีขึ้นเหตุการณ์จะปกติปัญหาระหว่างท่านกับคู่รักนั้นท่านจะมีทางออกครับ และจะมีเวลาดีๆได้สร้างสายสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวร่วมกันด้วยครับ ส่วนคนโสดในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์จะพบรักใหม่ความรักใหม่จะเกิดจากรักต่างวัยด้วย มาถึงด้านสุขภาพครับสุขภาพในเดือนนี้ สำหรับชาวราศีกรกฎแล้วอาการดีขึ้นครับคนป่วยท่านจะหายป่วยมีอาการทุเลา ส่วนคนที่แข็งแรงอยู่แล้วเดือนนี้ก็ยังแข็งแรงดีครับการเดินทางปลอดภัย แต่ทางด้านสุขภาพจิตอาจจะไม่ค่อยสดชื่นนะครับ เพราะในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ท่านจะพักผ่อนน้อย มีเรื่องให้ท่านคิดมีเรื่องให้ท่านต้องกังวลใจอยู่เสมอดังนั้นควรปล่อยวางนะครับเพราะอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ท่านเจ็บป่วยได้ เพราะโดยปกติแล้วคนราศีกรกฎก็เป็นคนคิดมากอยู่แล้วครับ เรื่องโชคลาภครับเดือนนี้คนราศีกรกฎมีเกณฑ์ถูกหวยทำให้ท่านได้ชื่นใจ ท่านจะได้โชคมาจากความฝันได้โชคมาจากเพศตรงข้าม ได้โชคมาจากคนรักของท่าน มีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ได้เงินก้อนโตด้วยครับ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลข17ชะตาชีวิตของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อาจารย์มองว่าดีขึ้นจากเดิมครับ เรียกได้ว่าสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าอาจจะเกิดปัญหาต่อท่านมาหลายๆเดือนเดือนนี้ท่านจะพบทางออกและรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นแต่เดือนนี้งานจะค่อนข้างหนักไปนิดนึงนะครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีกรกฎทุกท่านในเดือนพฤษภาคมนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงถูกหวยรางวัลใหญ่รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ